Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Fah little smile อีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้หายกันไปเลยเนาะประมาณสองอาทิตย์เลยเพราะว่าช่วงนี้ใกล้สอบกลางภาคแล้วนะคะทุกคน ดีใจดีไหมเนี่ยค่ะก็เริ่มใกล้ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ติวสอบกลางภาคนะคะทุกคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายคลิปเลยเนาะก็ ค่ะก็คลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาแกะพัสดุนั่นเองค่ะทุกคนมาแกะพัสดุนั่นเองค่ะนี่เลย ก็มาสองพัสดุนะคะหรือว่าสองถุงนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นถุงเลยนะคะก็เป็นเสื้อผ้าเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราคืออันเนี้ยฟ้าได้มานานแล้วนะแต่ว่าแค่แบบรอเจ้าตัวนี้มานะคะซึ่งซึ่งนานเช่นกันโอเคค่ะเดี๋ยวฟ้าก็แกะเลยเนาะเอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สั่งมาเป็นแบบเสื้อผ้าหรือกางเกงอย่างนี้นะคะ ก็คือฟ้าให้พี่เป็นคนสั่งให้เหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนกางเกงยีนนะคะ อันนี้ค่าส่งอันนี้ค่าส่งประมาณสามสิบบาทนี่นะคะฟ้าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ให้ดูนะคะทุกคน นี่ผ้าบางไหมอ่ะอันนี้สั่งมาเป็นไซส์เลยนะน่าจะไซส์ S หรือไซส์ M ก็ไม่รู้ฟ้าลืมเหมือนกัน เอ้ยฟ้าสั่งมาเป็นไซส์ S นะคะทุกคนนี่ <laughs> นี่นะคะทุกคน จึ๊บ เป็นสีนี้เป็นแบบเอ่อแบบขากว้างนะคะทุกคนถ้าใครอ่ะถ้าใครอยากไปซื้อนะคะก็อันนี้ฟ้าสั่งมาจาก YouPick นั่นเองนะคะแอป YouPick นั่นเองนะคะ ก็คือฟ้าให้พี่เป็นคนสั่งให้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะมันก็จะเป็นปกติ ซิป โอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยอันนี้ฟ้าสั่งมาเป็นเสื้อนะคะเพราะว่าจะได้มาใส่ควบคู่กันเนาะ
ค่ะซองนี้
ก็นี่ส่งมาโดยชื่อของพี่เหมือนเดิมนี่ชื่อบ้านด้วยนะ อันนี้ค่าส่งประมาณสามสิบกว่าสามสิบนะคะอันนี้ฟ้าไม่แน่ใจนะค่าส่งอ่ะ อันนี้สั่งมาเป็นปลายทางหมดเลยนะคะแล้วพี่ก็เป็นคนรับให้นะ ไม่ต้องใช้ไกลก็ได้มั้งนี่ เอ้า ทุกคน มีซ้อนด้วยนะคะ นี่ น่า นี่สวยอ่ะ ฟ้าสั่งมาเป็นเสื้อยืดนะคะทุกคน เป็นเสื้อยืดแบบแขนแบบแขนขดหน่อยอะไรอย่างนี้ มันค่อนข้างบางนะสำหรับฟ้าเนี่ย ดูดิ มันจะบางๆหน่อย ออกสีฟ้าๆนะคะ แต่ในกล้องมันเป็นสีไง ไม่รู้อ่ะ มันก็จะเป็นออกสีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็เหมือนมีเขียวๆด้วยปะใช่ไหม หรือมองผิด เป็นมิ้นท์ๆแล้วกันเนาะ เป็นแบบออกสีมิ้นท์ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ไซส์ M นะ เพราะว่ามีแต่ไซส์ M โอเค เดี๋ยวฟ้าจะไปลองใส่ดูนะคะ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะทุกคน กางเกง ก็คือฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ ก็ค่ะถ้าใครอยากจะลองไปสั่งตามนะคะ ก็สั่งมาจากแอป YouPick นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ลองไปสั่งดูได้นะคะ ก็ลองไปหาดูเนาะ มาแกะพัสดุให้ดูนะคลิปนี้ ก็ท่านเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย